สวัสดีนะทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูเก็บตกจากวันก่อนๆก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง
มาเนี่ยวันนี้มีคำถามสำคัญมาถามเลย
อ่า
มันบดครัวซองโกโก้แมวดำเนี่ยชอบอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
คุณเลือกมาคุณชอบไหมมันบดครัวซองโกโก้แมวดำคุณเลือกอะไรครับ
ครัวซอง
ครัวซองเพราะอะไรฮะ
อ่า เป็นคนเป็นคนชอบทาน
ครัวซอง
อ่าเวลาเวลา
หนักแล้วหมอช้างไปใหญ่แล้ว
ไปไป โรงแรมไปอาหารเช้าอ่ะ
อ่า
ไลน์บุฟเฟ่เนี่ยมันจะมีครัวซองอยู่อ่าเป็นคนชอบชอบครัวซอง
อ่า โห
นี่คืออะไรอ่ะ
ครัวซองอะ
แล้วมันครัวซองตรงไหนอ้าวผู้หญิงทงอ่ะ
ไอ้เมาไอ้เมาไอ้เมา
เฮ้ย
ไอ้เมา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 
ผู้หญิง อะไรคือ
นี่นะฮะหมอช้างชอบนี่นะครัวซองนะ
แล้วมันเกี่ยวกับครัวซองตรงไหน
เคยดูไหม
ไม่เคยดูไม่มีเวลาดู พอดีชอบ
เคยดูไหมเนี่ยเคยดูไหมเนี่ย
ออกจากวัดมาไม่นาน
ต้องฝืนเปิดบ้านต้อนรับทีมผู้มาเยือน กองหน้าสะเทือนกองหลังสะท้านประตูก
แล้ววันนี้นะทุกคน คุณเขาแวะไปรับแม่สาวไปทานข้าวด้วย แล้วตอนเย็นก็ยังมีแวะไปรับลูกสาวด้วยนะทุกคน แล้วไม่พอแค่นั้นนะทุกคน ตอนคืนเมาส์ก็แวะมาหาที่บ้านด้วย แล้ววันนี้คือน่ารักมากอบอุ่นมาก
Cadê as popozudas fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola for Brunão, bola, bola for. Cadê as popozudas fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola for Brunão, bola, bola for.
แล้วหลังจากนั้นตอนดึกๆนะทุกคน คุณเขาก็ออกมาเดินเล่นชิลๆ มีไลฟ์ด้วยนะ ตอนแรกคือคุณเขาไลฟ์ของตัวเองนะทุกคน ก็มีชวนคุยกับน้องนาน่าด้วย หลังจากนั้นพอลงไลฟ์นะทุกคน คุณเขาก็แวะเข้าไปจอยไลฟ์ของน้องขนมปัง แล้วไลฟ์คือฮามากทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่คุณเขาขึ้นตอนแรกนะทุกคน ส่วนหลังจากนี้นะทุกคน ไลฟ์จะเป็นยังไงจะฮาต่อเนื่องแค่ไหน ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูตัวเต็มกันได้ เราลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้
สวัสดีครับน้องพี
ใครอะ
พี่หินเองพี่หิน
นะ
พี่หิน
พี่หิน
ทำอะไรยังไม่นอนอ่ะ
ไม่ใช่นะ
พี่หินอ่ะ
ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่
พี่หินพี่หิน
แต่เสียงเหมือนอะ พี่หินเหรอคะ อ๋อพี่หินเหรอ
ใช่แล้วพี่แอบแฟนมาแฟนรับอะ
อ๋อไม่ใช่
แฟนรับแฟนรับ
<laughs>
อย่าบอกนะอย่าบอกแฟนนะ
อุ้ยแต่เหมือนไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พี่หินแน่นอน
อย่าบอกใครอะพี่หินเองพี่หินเอง
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย